ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์ กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮม ไข่ดาวขนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจ เอาใจ โอ้โอ้ จีไอดิโกล ฮัลโหลเฟ กู๊ดบาย คุณหญิงคุณนาย เสียดายนั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโห่ ต้องเดินเซโซเข้าบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ย บอกแล้วบ่ฟัง มีผัวฝรั่งเดี๋ยวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ย อยากกินหมูแฮม อยากเป็นอีแหม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจ อีนางหน้ามนบ่พ้นบักไทย มีผัวจีไอสมใจละเด้อ ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา แม่แหม่มปลาร้า กลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจัง ฝรั่งมันทิ้งแล้วเออ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์ กลับมาทำไม